สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ กุ้งจะลองทำวิดีโอลงใน YouTube เป็นครั้งแรกนะคะ ลองหัดทำค่ะ สอนถักโครเชต์นะคะ ไหมที่ใช้ก็คือไหมคอตตอนขนาดเทียบเท่าเบอร์ 20 ของเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวจะใช้กี่ม้วนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ เข็มเบอร์ 4 1.25 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็มีกรรไกรเอาไว้ตัดไหมนะคะ ส่วนดอกไม้จะมี2แบบ แบบที่1ก็คือคล้ายๆกับดอกดาวกระจายเนาะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือคล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากติดตาม มาลงมือทำกันเลยเนาะ ส่วนอันนี้คือกุ้งทำได้แล้วทั้งคอแขน ความยาว แล้วก็ระบายแขน แต่ว่าระบายเอวลงมายังทำไม่เสร็จนะคะ ส่วนความกว้างของรอบอกใช้ประมาณ 10 ดอกค่ะ ใช้ประมาณ 10 ดอกแล้ว ถ้าเทียบเท่ากับคนที่เขาจะใส่ก็คือประมาณไซส์ 36 ถึง 38 ใส่ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วย ทำคลิปครั้งแรก เดี๋ยวจะเอาไปลงใน YouTube นะคะ นี่ก็คือจะทำดอกดาวกระจายก่อนเนาะ ขั้นแรกก็ใช้เข็มถักเลย ใช้โซ่ประมาณ8โซ่นะคะ 3 4 5 6 7 8 ทำเป็นวงกลม เป็นวงกลมเนาะ แล้วก็ขึ้นโซ่ 4 2 3 4 พันหัวเข็ม 2 ครั้ง เป็น 3 หลักนะคะ แล้วก็รวบอย่างนี้นะคะ มองชัดไหมเนาะ อย่างนี้ แล้วก็โซ่ 1 2 3 พันหัวเข็ม 2 ครั้ง แล้วก็ดึงทีละ 2 นะคะ ดึงทีละ 2 ห่วง ดึงทีละ 2 ห่วงนะ อย่างนี้นะคะ อุ้ย อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ ถักเร็วไปไหม มองทันไหมคะ ถ้าใครมองไม่ทันยังไงก็ คอมเมนต์มานะคะ จะได้ปรับปรุงค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำ YouTube แล้วก็ไม่เคยสอนใครด้วย สอนได้แต่ตัวต่อตัวกับเพื่อนๆที่มาหาที่บ้านนะคะ ทุกคนเขาก็ได้วิชากันไปหมดละ สอนให้ด้วยใจเลยค่ะ แต่ถ้ามีเวลาก็จะทำคลิปลงให้เรื่อยๆ อยากสอนให้ค่ะ อยากแบ่งปัน นี่นะคะ ทำแบบนี้ ประมาณ 8 กลีบนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 5 กลีบ แล้วอันนี้กลีบที่ 6 นะคะ 1 2 3 โซ่ 3 นะคะ โซ่ขั้นกลีบ พันหัวเข็ม 2 รอบ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 กลีบที่ 8 นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อย่างนี้ โอเค แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่ 1 ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็ไปจุดแรกที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ ตรงโซ่เนี่ยค่ะ ตรงโซ่ แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวล อย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่ 5 1 2 3 4 5 ทำทุกช่องเลยค่ะ 1 2 3 4 5 5 โอเค 1 2 3 4 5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  โอเค แล้วทีนี้พอจะมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ เราทำโซ่ 2 ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ดึงมา อย่างนี้ค่ะ อุ้ยไม่ใช่ ขอโทษค่ะ ขอโทษ โซ่ 5 เหมือนเดิม 4 5 ลืมไปลืม โอเค อย่างนี้นะคะ ให้ได้อย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ ให้ได้อย่างนี้เนาะ หัดทำวิดีโอครั้งแรกมันจะไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แล้วก็ อ่ะ เอาใหม่ พอถึงตรงนี้แล้วเนาะ แล้วเราก็อย่างนี้เลยนะคะ ควัก ดึงหมดเลยค่ะ ดึงหมดปุ๊บ โซ่ 1 2 3 4 แล้วก็พันหัวเข็ม ทำกลีบอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ โอเค แล้วก็โซ่ 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะคะ 1 2 แล้วก็โซ่2ไอ พันหัวเข็ม2แล้วก็พันอีกนะคะ ในช่องนี้เราจะใช้ประมาณ3กลีบนะคะ ขั้นกลางใช้โซ่5นะคะ แล้วก็ ไปที่รูเดิมไปที่ช่องเดิมนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เนาะ เห็นไหมเราจะได้แล้วช่องหนึ่งเราจะใช้3กลีบนะคะ แล้วก็โซ่1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้งลงในช่องถัดไปแล้วก็ พันหัวเข็มนะคะ2ครั้ง อย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็ อย่างนี้นะคะ1 2 3 4 5โซ่ขั้นกลาง5ค่ะ ใช้5ตลอดนะคะ ในช่องต้องใช้3กลีบนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะทำเป็นแล้วแหละแต่นี่สอนสำหรับเพื่อนบางคนที่ยังทำไม่เป็นเนาะ ยังไงก็ช่วยติชมด้วยนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่หัด สอนทำใน YouTube นะคะ ทำจนถึงนี่เลยนะคะจนถึงช่องสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีต่อนะคะทำไปก่อน1 2 3 4 5ทำไปก่อนเรื่อยๆจนครบช่องเนาะ นะคะครบช่องเนาะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เล็บแม่ค้าน่าเกลียดเอ้ยเล็บ คนถักน่าเกลียดมาก <laughs> ยังไม่มีเวลาสวมสวยเลย ต้องทำงานประจำด้วยค่ะอันนี้ถักเฉพาะเวลาเบรกพักเบรก มีเวลา1ชั่วโมงหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ใจจริงนะถ้ามีเวลาทั้งวันนะจะนั่งสอนทั้งวันเลยค่ะ ทำคลิปทั้งวัน งานประจำก็เยอะคนลูกค้าเยอะ แต่ยังไงก็อยากทำค่ะ อยากสอน อยากแบ่งปันเนาะ เป็นคนที่ชอบถักโครเชต์มาตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ตอนนี้ก็ <laughs> ผ่านมา 40 ปีแล้วค่ะ ก็ยังถักทุกวัน อย่าให้หยุดนะ <laughs> อย่าให้มีเวลาว่างนะ เป็นต้องจับเข็ม เป็นคนที่ติดเข็มมาก ในกระเป๋านี้ต้องมีเข็มมีไหมไปด้วยทุกที่เลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวทำให้ถึงช่องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีต่อกัน 4 5 1 2 3 แล้วก็โซ่ 1 2 3 4 5 ดอกหนึ่งใช้เวลาตั้งประมาณ 10 กว่านาทีนะเนี่ย 1 2 3 4 5 โอเค ดอกหนึ่งใช้เวลาเกือบ 11-12 นาที ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ เป็นครั้งแรกที่จับเวลา <laughs> เพราะปกติจะทำเรื่อยๆเล่นๆไป เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ตอนนี้มาทำ YouTube แล้วเราต้องแบบจริงๆจังๆ ต้องหาคลิปวิดีโอมาลงให้เพื่อนๆดู เผื่อเพื่อนๆใครสนใจ อยากถักเป็นอาชีพได้ด้วยนะ แต่แอดมินน่ะไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่าแอดมินไม่ค่อยมีเวลาทำขาย เพราะว่าต้องทำงานประจำด้วย ส่วนมากจะถักใส่เอง เข้าใจเลยนะ คนที่นั่งทำ YouTube แล้วนั่งคุยคนเดียวเนี่ยเข้าใจเลยนะเนี่ย นั่งคุยกับกล้อง <laughs> นึกแล้วก็ตลกจัง แต่ก็สนุกดี เป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเรียนรู้เนาะ อ้าว มาถึงช่องสุดท้ายแล้ว สมมติเราถึงช่องสุดท้ายแล้วเนาะ อย่างนี้เนาะ ปกติมันจะต้องโซ่ 5 ใช่ไหม แต่เราเอาครึ่งหนึ่งของ 5 ก็คือ 1 2 แล้วก็พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็แหย่ไปตรงไอ้จุดเริ่มต้นของเราเนาะ แล้วก็ดึงมา แล้วก็อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็ต่อไปก็โซ่ 5 1 2 3 4 5 นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 ช่องสุดท้ายโซ่ 5 รอบเลยนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แต่เราจะต่อเลยก็ได้นะคะหรือว่าใครจะไปรอจนถึงใกล้ๆที่แบบว่าเราจะเหลือ ไว้ต่อก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวแอดมินทำให้ดู1 2นี่นะคะโซ่2เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะต่อเนาะ วิธีต่อก็นับ1 2 3แล้วก็มาช่องที่4นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวนะคะ1 2เดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็1 2ใส่แอดมินทำ1เดี๋ยวทำให้ดูวิธีต่อก่อนว่าต่อแค่3ช่องนะคะ1 2นี่ แล้วก็อย่างนี้นะคะ1 2อย่างนี้ค่ะ เนี่ยมันก็จะได้3ช่อง อันนี้เราก็เว้นไว้ อ้าว ผิด1 2 3อ้าวผิดค่ะผิดเอาใหม่เลาะ เอาใหม่ ต่อใหม่ แอดลืมนับช่อง โอเค นี่โซ่2เนาะโซ่2เสร็จปุ๊บ อ่ะเราเอาหลังชนกันนะคะอันนี้หลังอันนี้ก็หลังนะคะเอาชนกันแบบนี้เนาะ แล้วก็นับ1 2 3เราเว้นไว้3ช่องเอาไว้ทำดอกเล็ก แล้วก็มาช่องที่4เลยค่ะแล้วก็ ควักธรรมดาแล้วก็โซ่2แล้วก็มาช่องนี้พลิกกลับไปกลับมานะคะ1 2แล้วก็มาช่องนี้1 2กลับไปกลับมานะคะเอาหลังชนกันนะคะ แล้วก็มาแบบนี้ นี่ค่ะ มันก็จะได้3ช่องใช่ไหมคะเนี่ย อันเนี้ย มันก็จะได้3ช่อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ1 2 3มันจะได้อย่างนี้ ต่อก็1 2 3อันนี้ก็เหมือนกัน1 2 1 2 3เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะ เอาดอกที่ไม่เหมือนกัน ต่อกันนะคะห้ามเอาดอกเหมือนกันมาต่อตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวลายมันจะไม่สวย เอาดอกกุหลาบมาต่อกับดาวกระจายนะคะทุกครั้ง เหมือนกับอันนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะดาวกระจายดอกกุหลาบดาวกระจายดอกกุหลาบ แล้วก็ดาวกระจายดอกกุหลาบแล้วดาวกระจายเนาะ เดี๋ยวยังไง แอดขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไว้ คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะมาทำดอกเล็กตรงนี้ค่ะต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้ช่องว่างตรงนี้ ให้ดูเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามที่รับชมนะคะ ยังไงก็ฝาก คอมเมนต์น่ารักน่ารักมาติชมได้นะคะ สวัสดีนะคะทุกคน